เสียดายรถ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมทางบ้านส่งมาอีกหนึ่งเรื่องครับ
นี่สา ฉันเตือนเธอแล้วนะ ไปทำงานแค่นี้ทำไมต้องขนใส่ทองใส่หยองไปเยอะแยะขนาดนี้ฮะ
รู้นะขอบใจนะที่เป็นห่วงแต่แหมแค่นี้เองก็ที่ทำงานกับบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันด้วยไม่เห็นเป็นไรเลยนะ
ก็แค่เป็นห่วง แต่ถ้ามันไม่มีอะไรก็ดีแล้ว เออ แต่ว่าฉันได้ข่าวว่าอีก2-3 วันจะออกมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอ
อืมใช่อีก2-3 วันเงินเดือนฉันก็จะออกแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องนั่งรถสองแถวสักทีเบื่อจะตายแล้วเออร้อนแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ นะ
เออเออไปเหอะไปเหอะ ว่าแต่ว่านะรีบๆเข้านะเดี๋ยวฉันรอกินข้าว
ตัดมาสู่อีกหนึ่งสังคมครับสักคู่เป็นเพื่อนรัก ที่คอยห่วงใยกัน และนี่ก็คืออีกคู่หนึ่งเป็นเพื่อนกันเช่นกันครับ วันๆไม่ทำอะไรครับ
แทงอะไรก็ไม่ลงเลยเว้ย เสียอย่างเดียวเลย เซ็ง
การพนันครับ
เครียดวะ
การพนันไม่เคยสร้าง
เอ้ยบ่นอะไรนักหนาวะ ของพันเนี้ยมันมีได้มันก็ต้องมีเสียเนี่ยเอางี้ดีกว่า
สิ่งดีให้แก่ใครครับ
หาอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยสักขวดไหมล่ะจะได้ชื่นใจเลือดฝาดหน่อย
ก็ดีเหมือนกัน เพื่อมันจะกระชุ่มกระชวยจะได้แม่นดีขึ้นมาบ้าง ป๋า เครื่องดื่มขวดหนึ่ง
สั่งด้วยความคิดแค้นครับ
เออนายว่าตัวเองช่วงนี้ทำงานอะไรหรือเปล่าวะ
ไม่ได้ทำงานเลยตอนนี้ตกงานมาหลายเดือนแล้ว แย่เลยเงินทองไม่มีใช้ด้วย
เออเอางี้ดีกว่านะ เดี๋ยวไปทำงานข้าลองสักครั้งเฮ้ยรับรองนะเงินเพียบเลยนะเว้ยเชื่อว่าลองดูสักครั้งนะ
ก็ยังดีไงชวนกันไปหาเงินนะฮะแต่ต้องดูพฤติกรรมด้วยครับว่า
งานอะไรวะสุข
เงินอะไร
ข้าไม่เห็นเองทำงานเลยแต่เองมีเงินทุกวันเลยอะ
งานอะไร
เฮ้ย ถ้าอยากจะรู้นี่มานี่เลยมานี่เลยจะบอกให้ว่างานอะไร
และแล้วแผนร้ายก็บังเกิดครับจากปากของคนชั่วครับ แนะนำชักชวนกันในสิ่งที่ไม่ดีครับ
พูดขนาดนี้ อันตรายนะเว้ย
ยังมีความชั่งใจอยู่ครับ
ข้าถึงว่าเองทำไมมีตังค์เยอะแยะขนาดนี้
ถ้าสนใจแล้วได้เลย
เสี่ยงนะเพื่อน
คุณคิดครับ
ดีหรือเปล่า
ตึกตองครับ
เอาวะ เราไม่มีตังค์แล้วนี่
แต่ก็คิดสั้นๆนะ
ลองเสี่ยงสักงานเถอะวะ เผื่อจะมีตังค์แบบไอ้สุขมัน
ทั้งฝ่ายของเพื่อนสาวทั้งคู่ครับกำลังชื่นชมกับรถจักรยานยนต์คันใหม่เพิ่งถอยออกจากร้านมิตรยนต์นะครับ สาขาใหญ่พัทยาใต้นั่นเองฮะ รถใหม่ก็ขยันเช็ดขยันล้างอย่างนี้แหละฮะ
ก็ใช่ละสิใครบ้างจะไม่ภูมิใจบ้างล่ะ แต่เอ๊ะ ที่เธอว่าฉันขี้เหิงไง นี่แน่หมั่นไส้นะ
เช็คเวลามันถูกหรือเปล่าดูช่องทางให้ดีนะเว้ยเดี๋ยวเกิดผิดตัวลำบากนะเพื่อน
เออน่าไม่ต้องห่วงนะรับรองตรงเป๊ะไม่มีพลาด และงานนี้ถ้าสำเร็จนะเว้ยตามสัญญาที่เราว่ากันว่า50-50ส่วนแบ่ง
แน่นอนนะ
นั่นนะครับ พวกนี้ก็มาดูต้นทาง
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
อะไร
ขับรถผ่านไปแล้วนู่นไงไม่เห็นไง
โอ้ยคนเนี้ยเหรอ
เออเนี่ย
จะมาดูเป้าหมายล่วงหน้าครับ
เงียบนะครับ รถก็ใหม่ด้วย
เฮ้ยรถมันเพิ่งออกมานี่
เออ
วันต่อมา หลังจากที่ได้เห็นแล้วครับว่ามีทั้งทองมีทั้งรถ
เฮ้ยแน่ใจนะเว้ย ว่ามันต้องผ่านทางนี้อะสักดูแน่นานหรือยัง
เฮ้ยแน่ใจดิเว้ยโอ้มันมาดักตรงนี้ดูอยู่2-3 วันแล้วประจำทางเนี่ยมันจะต้องผ่านประจำรับรองไม่พลาดแน่นอน เฮ้ยเสียงรถมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
จังหวะโอกาส ถูกสร้างขึ้นครับจากกลุ่มมิจฉาชีพ โดยที่สาวเจ้ายังไม่รู้ตัวครับ และแล้วครับ
อะไรกันเนี่ยฮะจะทำอะไรกันเนี่ย
หยุดลงจากรถเดี๋ยวนี้เลย
ไม่พูดมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
เฮ้ย จะทำอะไรนะปล่อยนะ
กระชากสร้อยทองทันทีครับ
ช่วยด้วย ปล่อยนะ
ทำร้ายร่างกายด้วยครับ
โอ๊ยปล่อยนะ
มอไซค์คันใหม่ ทองอีกหลายเส้นครับก็ตกเป็นของกลุ่มมิจฉาชีพ ในทันใด